ไม่อยู่บ้างแล้วเหรอ
ของกล้องนี้ด้วย
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปไหน
ครับผมรถติด
ไม่มีตอนนี้ยังไม่ติดเลยพี่
แม่นมยังไม่มาเลย
ขับเอง
พี่เราลงไปด้วยได้ไหมไปได้ไหม เราก็ลงทางเดียวกัน
น้ำใครคะ
น้ำใครวะนุ้ย
น้ำ น้ำไม่ซื้อน้ำเปล่า
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมทัวร์
ดีครับสนุกดี
หนาว
รูปอะไร
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
10 โมงวะ
เออกูไม่ได้ไปอยู่ดี
ประมาณครับ
ประตูมันตี อุ้ยเกี่ยวหัว
เราลืมให้
ไม่ใช่
เราลืมให้
ขอบคุณครับ
รายการอะไรไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรยังไม่เคยดูเลย
ผมก็ไม่เคยดู
มันหลุดเหรอไอ้ที่อยู่ปิ้นอะมันหลุดอีกแล้วเหรอที่
ไม่รู้ครับเขาว่าไงกันก็อย่างนั้นแหละผมไม่รู้เลย
อ๋อแล้วคุณออกได้เลย
ไม่แต่ลองที่เดินหลังมันได้ไปแซงได้
ด้วย
ฮัลโหล